ท่านอย่าคิดว่าคนเราแก่ถึงจะตาย ไม่แก่ก็ตายได้ ยกตัวอย่างพ่อโยมพ่อของอาตมาเนี่ยอายุสี่สิบกว่าปี อ่าท่านเสียชีวิตไปโดยกระทันหันอ่ะอาตมาไม่ได้ทำใจเลยโยมแม่โทรมาพระแบงค์พ่อเสียชีวิตแล้วบอกภาษาอีสานพระแบงค์พ่อตายได้เสียงสั่นๆพระแบงค์พ่อตายได้อาตมาจุกเลยโอเคเดี๋ยวกลับบ้าน กลับไปก็จุกใจไปจุกจุกรู้ทุกอย่างเราเกิดมาต้องพลัดพรากจากสิ่งของรักของชอบใจอ่ะแต่มันเกิดเวทนาเกิดสลดสังเวชขึ้นมาอยู่ในใจโดยสมมัติจุกอกไปถึงไปจุดธูปเคารพศพไปจุดธูปก็บอกหลวงพ่อบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาได้สั่งสมมาแม้จากอดีตชาติปัจจุบันชาติจงมาล้อมรวมกันอ่าเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยหนุนส่งให้โยมพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีเราก็อยากให้ท่านได้ไปเจอพบไปพบเจอสิ่งที่ดีๆอ่ะที่เราพูดไปแบบนั้นอ่ะมันสลดใจตรงที่หนึ่งอ่ะมันจะมีผ้าขาวผ้าขาวผ้าเขาเอิ่นผ้าอย่างผ้าเว้นหรือผ้าอย่างเนาะเอาไปไว้ข้างศพย่าบอกว่าพระแบ่งเอาไปให้พ่อกินเด้อย่อผ้าเว้นไปไปไว้ข้างโลงศพเคาะฝาโลงนำเด้อว่าซั่นบอกพ่อมากินข้าวกันห่วยอาตมาก็เคาะแล้วบอกบอกบอกพ่อมากินข้าวเด้อลูกค้าข้าวให้กินแล้วน้ำตาโหงห่วยเวลาท่านมีชีวิตอยู่ไม่เคยหาข้าวให้ท่านกินเลย ด้วยความประมาทไม่คิดว่าท่านจะจากไปเร็วขนาดนี้คิดว่าเดี๋ยวคงมีเวลาก็ค่อยไปดูแลท่านตอบแทนบุญตอบแทนบุญคุณท่านเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านทั้งหลายที่ฟังท่านมีพ่อมีแม่มีครอบครัวผู้มีพระคุณท่านท่านอย่ารอเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเงินที่ตอบบุญคุณท่านความห่วงใยความความสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะทางร่างกายดูแลท่านหาข้าวหาน้ำให้กำลังใจเพิ่นเว้าให้เพิ่น ม่วนให้เพิ่นมีความสุข อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ไป อ่า